แล้วก็พิมพ์คำว่า Casino Royale นะครับ พิมพ์ตามผมเลย แบบนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกด กดติดตั้งนะครับผม แล้วก็มันจะมีคำว่าเปิด แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นมันจะมีคำ มันจะมี Facebook กับ ไลน์ ให้ทุกคนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ผมจะเลือกเป็นเฟซละกันนะครับ พอถึงหน้านี้แล้วให้ทุกคน ให้ทุกคนมา มาคำว่ากิจกรรมนะครับผม แล้วมันจะมีช่อง ช่อง ช่องอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้ทุกคนใส่โค้ดตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนใส่โค้ดคำว่า PMC สามสองห้าสองหนึ่งหนึ่งเจ็ด ทุกคนจะได้ชิปทั้งหมดแสนชิปนะครับผม ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ไปรีบดาวน์โหลดตอนนี้นะครับผม คือเว็บนี้มันดีมากๆนะครับผม